รถสะสมคนเล่นไม่ควรพลาดของหายาก Lexus GS สามร้อย ตัวนี้เลยค่ะ เรามาดูกันนะคะ Lexus ตัวนี้นะคะ ไฟเขาจะมาแบบนี้เลยนะคะทุกคน ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวที่ฉีดที่ล้างตาไฟรถนะคะ ตรงนี้คลาสสิกมากๆ บอกเลยว่าคนที่สะสม Lexus ต้องเป็นคันนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับสีน้ำเงินโดดเด่นมากๆเลยทุกคน ข้างๆเป็นแบบนี้เลยนะคะ ทุกคน ด้านหลังของเขานะคะคันนี้นะคะ ไฟด้านหลังของเขานะคะ จะมากับเป็นทรงแบบสี่เหลี่ยม แล้วข้างหลังเหมือนจะเป็นกลมแต่ก็ไม่กลมนะคะ ก็คือเอกลักษณ์ของ Lexus เลยเนาะคันนี้อ่าด้านในนะคะมาพร้อมกับลายไม้ตัดนะคะ ทั้งด้านขอบประตู ทั้งเกียร์นะคะ ทั้งคอนโซลด้านหน้าจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ พวงมาลัยเดิมๆเลยนะคะ มีปุ่มฟังก์ชันมากมายเลยนะ ตรงนี้นะทุกคน ด้านในเขานะคะมาพร้อมกับเบาะสีแบบเบจๆเลยนะคะ ทุกคนปูพรมมาเรียบร้อยนะคะ รถคันนี้เนาะเป็น Lexus ตัว GS สามร้อย นะคะ คอนโซลด้านหน้าเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยเนาะ เดิมๆโรงงานช่องเก็บของเนี่ยกว้างมากๆนะทุกคน ข้อดีของรถคันนี้ดียังไงนะคะ ทุกคน ราคาตอนนี้นะคะ ขายเพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้ถูกมากๆเลย สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท คนที่จะซื้อรถไปเก็บนะคะ ไปสะสมคันนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์ลูกค้ามากๆนะคะ ใช้เงินไม่ถึง สี่แสน บาทนะคะ ได้รถสะสมตามที่ลูกค้าต้องการเลยนะคะอ่ะเรามาดูด้านหน้ากันแล้ว เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันเลยดีกว่าค่ะ ด้านหลังของเขานะคะ เป็นรถระดับผู้บริหารเลยทีเดียวนะคะ ด้านหลังเนี่ยกว้างมากๆเลยนะทุกคน ถึงจะเป็นรถปี สองพัน นะทุกคน แต่ความแบบทันสมัยเขายังเป๊ะอยู่เลยนะ ขนาดรถปีใหม่ๆตอนนี้นะคะ ยังไม่มีที่วางแก้วแบบนี้เลย แต่ Lexus เนี่ยบอกได้เลยว่าเป็นรถระดับแบบพรีเมียมเลยทีเดียวนะคะ ข้างหลังมีที่วางแก้วนะคะ สองจุดกว้างมากๆเลย ไม่ต้องกลัวว่าจะร้อนนะคะ มีแอร์ทั้งสองจุดเหมือนกันนะคะ คันนี้พรมปูมาเรียบร้อยนะคะ ทุกคน เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ ทุกคน สีเบจมันกว้างมากๆเลยเนาะ ก็ใครที่สนใจนะคะ Lexus GS สามร้อย เป็นรถสะสมรถคลาสสิกนะคะ สีโดดเด่นน้ำเงินโดดเด่นเลยก็ติดต่อหาแซนได้เลยนะคะ หรือโทรมาได้เลย ศูนย์หกสอง เจ็ดแปดเจ็ด แปดเจ็ดเจ็ดเจ็ด นะคะ ขายเพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ Lexus GS สามร้อย ปี สองพัน นะคะ ลูกค้าเป็นตัว เอ ที นะคะ สนใจติดต่อมาเลย